ครับผมนักศึกษาวิชาทหารครูประพิสุทธิ์ชั้นที่สาม เป็นนักศึกษาวิชาทหาร ในส่วนของสถานศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สังกัดสถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสักแดงศูนย์การศึกษาวิชาทหารเป็นนักเรียนพลเดลรุ่นที่สี่สิบสอง รหัส เอ สี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนวันนี้ครับผมก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ของแพทย์สนามครับเป็นในส่วนของนักศึกษาวิชาทหารพยาบาลครับ ก็ ในผมส่วนของกองแพทย์สนามครับก็จะประจำอยู่ที่สถานีที่สี่ครับหรือสถานีวิ่ง สถานีวิ่งก็จะเป็นสถานีสำหรับเป็นส่วนหนึ่งของสถานีในการสอบคัดเลือกนักว่าที่นักศึกษาวิชาทหาร ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ส่วนน้องๆนะครับนักศึกษาวิชาทหารทุกนายนะครับที่อยากเป็นแพทย์สนามผมครับก็หนึ่งก็คือ มีจิตใจจิตอาสาแน่นอนครับต้องมีจิตใจจิตอาสาสองอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ มีจรรยาบรรณแพทย์ไม่ว่าคนที่บาดเจ็บเป็นศัตรูน้องหรือเป็นคนที่น้องเกลียด น้องก็ต้องไม่แบ่งที่จะ ทำการช่วยเหลือการปฐมพยาบาลครับแล้วก็ อย่างที่สามนะครับ ก็คือการมีความรู้เบื้องต้นทางด้านการปฐมพยาบาล แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะ คนน้องๆถามว่าถ้าหากไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยจะสามารถเป็นได้ไหม ตอบเลยครับว่าเป็นได้ครับเพราะว่าเรื่องความรู้หรือทักษะพวกนี้ครับมันสามารถฝึกกันได้ ส่วนอย่างที่สี่ที่สำคัญเลยนะครับก็ เราต้องมีการเคยปฏิบัติหน้าที่จริงว่าการที่จะปฏิบัติหน้าที่ดีต้องมีการเคยทำมาก่อนมีประสบการณ์ในการทำหรือตามสำนวนภาษาไทยว่าสิบตาเห็นไม่เท่าหนึ่งมือทำครับ ครับ